โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมอยู่กับผมช่างลิส Smile IT Service นะครับก็อีกเช่นเคยก็จะมาสรุปตัวงานเป็นงานซ่อมเมนบอร์ดนะครับตัวนี้จะเป็น MacBook Air ปีสักประมาณ สองพันสิบแปด นะครับผมก็จะเป็นโมเดล เอ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับเครื่องนี้ตกน้ำมานะครับผมบอร์ดช็อตมาเยอะเลยแต่ตอนนี้ก็ซ่อมให้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็อันนี้ลูกค้ายังไม่ให้สะดวกรหัสไม่สะดวกให้รหัสไว้นะครับผมก็เลยยังเข้าไปเช็คภายในไม่ได้นะครับแต่ผมลองเช็คคร่าวๆแล้วก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับผม ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เกิดพลาด ทำพวกโทรศัพท์ iPhone MacBook notebook ตกน้ำนะครับหรือโดนน้ำมาก็สามารถลองติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นได้นะครับแต่ว่าอย่างแรกที่โดนน้ำมาผมก็แนะนำไม่ให้ต่อไฟไปในเครื่องนะครับเพราะอาจจะมีการเกิดการช็อตลัดวงจรได้นะครับผม ก็ยังไง ช่างที่ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้มีมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันนะครับสำหรับ location แต่ละสาขาสามารถ search หาบนเว็บไซต์ได้เลยนะครับสามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการกันได้ครับหรืออาจจะเข้ามาปรึกษาเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับผมปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม ก็สำหรับวันนี้ช่างนิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ